โอเคกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนคนไทยทุกคนนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำ BlueStacks ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะมาสอนโหลด BlueStacks เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพราะผมเพิ่งลองไปมา ผมลองเล่นมานานแล้วนะมันก็แบบเมาส์ไม่หลอนเลยนะครับ ทุกอย่างดีครับ เมาส์ไม่ค่อยล็อกกันเลยครับ เวลาหันก็ไม่ค่อยเหนื่อยๆเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ที่ผมเคยบอกตอนคลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วหรือเปล่า เออใช่ของคลิปที่แล้ว นั่นแหละคือการลบ BlueStacks นะครับ เราต้องไปลบ BlueStacks ก่อนครับมาลงที่หน้า Windows ตรงนี้นะครับ ตรงหน้า Windows ปุ๊บแล้วก็กดที่ขวาตรงไหนก็ได้ครับ มันถ้ากดตรงนี้มันจะลบทิ้งนะครับเดี๋ยวต้องกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับผม แล้วก็ทำการหา BlueStacks นี่คือ BlueStacks ของผมอันเก่านะครับ ก็ทำการลบไปเลยนะครับผม แล้วกดถ้ามันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้กด yes นะครับผม ขึ้นหน้าต่างดำๆอ่ะมันจะเป็นหน้าต่างให้มี yes กับ no นะครับให้คุณกด yes นะครับผม แล้วทำการลบทิ้งเอาไปได้เลย ก็เหมือนคลิปก่อนๆนั่นแหละ ก็รอลบลบทิ้งเสร็จครับ นี่ครับลบเสร็จก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดอันนี้นะ คอมอะไรนี่แหละอ่านไม่ออกช่างแม่งเถอะ แล้วก็ให้ทุกคนกดไปตรงลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ลิงก์ด้านล่างคลิปเลย BlueStacks เวอร์ชันใหม่เนี่ยเป็นเวอร์ชันเอ่อ เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันนี้เลยนะครับ เนี่ยเวอร์ชันนี้เลย เมื่อกี้ผมกดผิดหน้านะ เป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลด BlueStacks เลยนะครับผม กดทำการดาวน์โหลดเลย คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด Bstweaker ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม บอกเลยว่า BlueStacks เวอร์ชันนี้มีคนใช้อ่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นหน้าจอดำๆก็ให้กด yes กับ no นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ด้วยให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดอันนี้นะครับ กดไปเลยกาหน้านี้ทิ้งได้นะครับ กาเลย แล้วก็รอดาวน์โหลดเรามันติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับผม เราจะตัดไปตอนที่มันติดตั้งเสร็จเลยแล้วกัน อ่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทุย ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอ้ เร็วแทนอ ตอนนี้ก็จะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม อย่าลืมมาดู TikTok ผมนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ TikTok TikTok ผมไว้ด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่า ผม เอ๊ะ ถ้าคลิปผม ถ้าช่องผมถึงหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย sub นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเพลงลงนะครับ แต่ไม่ แต่ไม่บอกว่าเป็นเพลงอะไรนะ แต่เราฟังได้เลยนะครับ เป็นเพลงอะไร ตอนแรกผมว่าจะเอาเพลง อ่า พรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะ แต่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ แม่ง ผมไปลบผิด แม่งไฟล์หายเลย รอฟังนะครับว่าผมจะทำเพลงอะไรลงไป เออ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ทุกคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปนะครับ โอ้ขี้เกียจครับ เดี๋ยววันพุธวันอังคารผมจะรีวิวคีย์บอร์ด ผมเซตสองคีย์บอร์ด Signal เจ็ดเท่าไหร่วะ เจ็ดหนึ่งแปด มั้งถ้าจำไม่ผิด ผมจะรีวิวนะครับ ตอนนี้ยังส่งไม่ถึงเลย มีคลิปด้วยนะครับ รอดูได้ครับ นี่นะครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นประมาณนี้สองอันนี้ ก็อันนี้ก็สิบเจ็ดแล้ว รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดิ เก้าเก้า เก้าเก้าแล้ว เก้าแล้ว โอเค ขึ้นแล้ว ใครอยากให้ผมสอนดาวน์โหลด ไม่ใช่สอนดาวน์โหลดเลย สอนทำแบบเนี้ย เนี่ย สอนโหลด GeForce อะไรเนี่ย นั่นแหละ ก็รอรอนะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราก็รอมันเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็เปิด Bstweaker ห้า ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับของผม ตรงนี้นะ ของผมตรงนี้ ก็ผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนเดิม เช่นเคย เคยบอกไปแล้ว อันนี้ก็ทำการ อ่า ติดตั้งมันซะ เข้าสู่ระบบมันซะ จะตัดไว้ตอนดาวน์โหลด Free Fire เลยแล้วกัน โอเคนะ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ผมติดคำว่าโอเคแล้วทุกคน แล้วก็คำว่าหากินด้วย <laughs> นะทำการดาวน์โหลดลงไปเลย แล้วก็ระหว่างเราดาวน์โหลดก็มันต้องทำอะไรครับ นั่งดูเฉยๆ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเน็ตใครแรงก็แป๊บเดียวเน็ตใครช้าก็ค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเน็ตบ้านนะครับนี่เน็ตบ้านใครให้ผมรีวิวห้องผมก็อย่าเลยครับแม่งรกชิบหายเลย ก็ทำการติดตั้ง Free Fire บอกเลยเวอร์ชันนี้ ในล่าสุดแล้วมั้งเนี่ยสองสี่จุดสองสี่ศูนย์หนึ่งห้าเดี๋ยวผมจะมาสอนทำให้ BlueStacks เร็วขึ้นเลยนะครับ คลิปหน้าครับ ถ้าพูดเร็วไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ จะพยายามพูดช้าๆให้นะ อ่ะ อันนี้ก็ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วยัง กำลังติดตั้งอยู่มั้งถ้าเดาไม่ผิด กำลังติดตั้งนะครับ ระหว่างที่กำลังติดตั้ง เอ้าทำไมดาวน์โหลดแบบฟ้า เดี๋ยวตัดไปตอนดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ทำการดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะให้เรามาที่ ตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่า BlueStacks กันนะครับ ผมจะเลื่อนหน้าจอเป็น อ่า ถ้าอยากลื่นก็ประมาณนี้นะ ถ้า ถ้ามันก็ลื่นนะครับ อันนี้ก็ลื่น อันนี้ก็ลื่น แต่ผมเอานี้นี่ก็โคตรลื่น ดี พี ไอ ผมปรับเป็น สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็รอรอมันอันนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ทุย แป๊บเดียวนะครับเออเร็วเกิน ขอโทษ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะ นี่นะ แล้วก็ทำการ setting ใหม่ มาที่อันที่สองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กดตามผมเลยครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นสุดเลยนะ สุดสุดสุดทุกอย่างนะ ให้เปิด ให้กดตรงนี้ครับ ให้กดเปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกดเปิดตรงนี้นะครับ แสดง เอฟ พี เอส แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลย สองร้อยยี่สิบ frame rate แล้วก็ให้ทำการกด อ่า เปิด เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ตรง เอ บี ไอ setting นะครับ แล้วก็กด เอ อาร์ เอ็ม นะ แล้วทำการกด save ครับ แล้วก็ renow ใหม่ re renow แล้วก็อ่านไม่อ่านถูกไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เกมเข้าแล้วครับผม แต่ผมจะบอกวิธีตั้งค่า Free Fire ด้วยนะครับ เวอร์ชันเนี้ย เข้าสิเฮ้ย โอ้ มันจะละเอียดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เร็วเธอ เฮ้ย เฮ้ย เออ มาแล้วนะครับ แม่งนานชิบหายเลย มาที่ ต่อไปก็มาที่อันนี้นะครับ ความชอบนะ ของผมเป็นภาษาอังกฤษนะ ของใครเป็นภาษาไทยได้เขียนว่าความชอบนะ ถ้าไม่ผิด แล้วก็มาตรงนี้นะครับเลื่อนมาถึงตรงนี้ครับ แสดงเมื่อแตะนะครับ กดตรงนี้เลย กดเปิดลงมา เซฟ แค่นี้ครับ ก็เป็น สองร้อยสี่ frame rate แล้ว แต่คือคุณต้องไปทำ เก้าสิบ frame rate กันนะครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการมาที่ Bstweaker ห้า นะครับผม นี่ กดรูปแพนกวินลงมาเลย ถ้ามันเป็นจอดำมันคือ yes กับ no นะครับ พอมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วให้เราให้เรากดอันนี้นะครับผม กดลงไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ แต่กดกดไปเถอะดูแบบ BlueStacks BlueStacks หลุดลงไปหรือยัง อ่านะครับ BlueStacks ก็หลุดไปแล้ว ให้เรามาที่ root นะครับ มาตรงที่ root แล้วแล้วก็กดอ่า unlock ลงไปเลย แล้วก็รอตรงนี้มันถึงร้อยครับ คอมใครเร็วก็แป๊บเดียวครับใครช้าก็ก็ไม่รู้ครับ ก็น่าจะนานอยู่นะ ก็พอ unlock เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นล็อกขึ้นมาอย่าไปกดอ่ะให้มาที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้หน้าแรกครับ แล้วก็กด start บี เอส ขึ้นมา ไปแบบรวดเร็วนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วหรือเปล่า สั้นกว่าคลิปที่แล้วแน่นอน คลิปที่สอนทำคลิปที่แล้วเดี๋ยวจะยาวกว่า แล้วก็ให้มาตรง My Game นะครับ เกม S เนี่ย แล้วก็ให้ทำการเลื่อนตรงนี้ครับ กด Bstweaker ขึ้นมานะครับ Bstweaker ขึ้นมา โอ้ย พูดเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าฟังทันก็เก่งมากเลย ให้ทำการมาที่ root นะครับ แล้วก็ตรงที่ patch นะครับ กดไปตรงที่ patch แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ รอ แล้วก็กด install super ครับ ถ้าไปเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับ มันจะมีเสียงติ้งขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็ทำการกดไปที่ super su แล้วกด export ลงไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตามเลยครับ กดตามเลย แล้วก็ no อะไรทุกอย่างเนี่ย แค่นี้นะครับผม แล้วก็กดกากบาทลงไปเลย แล้วก็ทำการมาที่ Bstweaker ใหม่แล้วก็มาที่ setting นะครับ setting ก็ไปตรงที่ อาร์ โอ จี Phone แล้วก็ Brazil เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด apply ไป แล้วก็กาออกไปได้ไปได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการมาตรงนี้นะครับ ตรงที่ setting ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า อันนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้ครับ อันนี้เนี่ย advanced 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 ให้มันเป็น อาร์ โอ จี Phone ครับ ถ้ามันไม่เป็นให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น อาร์ โอ จี Phone สอง ครับ ของผมเป็นแล้วไง ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็กาบาทไป ให้ทำการเข้า Free Fire ดูนะครับผม ถ้ามันไม่ได้ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปแล้ว ถ้าทำไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับ มันมีวิธีซับซ้อนอีกนะครับ นิดนึงนะครับ ไม่ซับซ้อนหรอกได้อยู่ รอนะครับ รอเกมเปิดขึ้นมาดู ดูว่าจะได้กี่เฟรมครับ ถ้าทุกคนทำทำไม่ได้ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ผมบอกแค่นี้แหละ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะถ้ายังทำไม่ได้ ถ้าผมทำได้แล้ว คือผมไปตั้งค่าอันหนึ่ง ไปมีให้ตั้งค่าอีกอันหนึ่งนะครับ ทุกคนยังไม่ได้ตั้งไงก็เลยไม่เปลี่ยนนะของผมตั้งแล้ว อย่าเพิ่งปิดคลิปนะบอกแค่นี้แหละ เออดูให้จบ ใส่รหัสทุกคนไปเลย เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ของผมไปแล้วกัน นี่ใส่รหัสไปแล้ว อ้าว กดผิดไอชิบหาย ขอใส่รหัสใหม่นะครับ นี่เอ้ย กดไปเลย ดำเนินการต่อ นี่ครับ ดู frame rate ครับ โอ้เสียงเกมดัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดเสียงเกมแบบ เสียงเกมดังจัดเลยโดน อะไรวะ อันนี้ อ่า เปลี่ยนเสียงเกมแล้วนะครับผม ดู frame rate ผมนะครับ วิ่งดูดู ดูนะดูนะ โอ้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบ กี่เฟรมวะเนี่ย ดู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  โอ้โห วิ่งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ จริงๆมันวิ่งได้สูงสุดที่สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ แต่อันนี้คือเห็นไหมร้อยแปดสิบแล้ว คือทุกคนก็กดเข้าไปเล่นกันนะครับ มันถึงสองร้อยสี่สิบ frame rate แน่นอน คือณตอนนี้ถ้าใครทำไม่ได้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ให้ทุกคนทำการ อ่า กดกาบาทนี้ไป กด yes ไป แล้วก็มาตรงที่ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ตรงสามขีดตรงเนี้ย ขีดตรงเนี้ย ทำการกดคลิกขวาตรง BlueStacks ตรงเนี้ย แล้วก็กดตรงนี้นะออก คือการออก BlueStacks แบบ แบบยังไงแบบเรียบร้อย เออ ให้ทุกคนมาตรงที่คลิกขวาทุยให้ทุกคนคลิกขวานะครับ แล้วมาตรงที่ NVIDIA Control Panel นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ทุกอย่างแม่งเลย NVIDIA Control Panel นะ ของการ์ดจอค่ายเขียวนะ กดลงไปเลย รอสักแป๊บหนึ่ง ผมจะให้การ์ดจอเป็น G GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการกด อ่า ขยายใหญ่นะ อันนี้ต้องบอกมันเลื่อนลงมาให้สุดนะครับ แล้วมาตรงดูตรงนี้นะเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า
ซิงค์แนวตั้ง
อะไรสักอย่างอะไรผมจำไม่ได้แล้ว
ซิงค์แนวตั้ง
ของของอันไหนมันเป็น สาม ดี อ่ะ เออ ที่มันขึ้นว่าตอนแรกเป็น สาม ดี ให้กดเป็น อ่า อันนี้ off ไปนะครับ off ไปนะ อัน ของทุกคนมันขึ้นว่า สาม ดี เลยเออในนี้มันขึ้นว่า สาม ดี ทุกคนก็กด off ไปนะ แล้วก็มาลงที่อันนี้นะ แล้วก็ทำการ add นะ add BlueStacks สี่นะ แล้วก็เลื่อนลงไปให้สุดเลย แล้วก็ตรงเนี้ยให้ให้ off เหมือนกันนะ มันจะขึ้นว่า สาม ดี setting หรือเปล่า มันจะขึ้นทุย U S E the สาม ดี อะไรเนี่ยทุกคนก็กดอันนี้ไปนะ เออ แค่นี้แหละ แล้วก็กด apply แล้วก็กดออกไป แค่นี้แหละครับผม แล้วก็ทำการเข้าเกมใหม่ เข้าเกมใหม่ เดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูสักสองสามตาแล้วกัน เข้าเกมใหม่ครับ เข้าเกมไปเลย ผมไม่ขอเล่นจอใหญ่นะครับ เอ้ย เล่นจอใหญ่ เล่นจอใหญ่ จอไม่เต็มอ่ะชิบหาย กด กด เอฟ หนึ่ง นะครับ จอใหญ่ แล้วดู frame rate ผมด้วยนะ ผมจะเข้าไปเล่นให้ดู frame rate มาแล้วตัดไปตอนที่เข้าเล่นเลยแล้วกัน อ้าว โทษครับ ผมกดผิด ชิบหายละอ๋อ กดผิดชิบหาย กดออกครับ ออกมาได้อีก อ่ะ ตอนตั้งค่าทันไหมเนี่ย ผมจะเลื่อนนี้เป็นศูนย์ให้หมดเลยนะ แล้วคนตั้งตามผมนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เราจะปรับนะ ผมปรับแบบเดิมนี่แหละ ชอบแบบเดิม อันนี้ก็เอาไปหมดเลย แล้วก็กดย่อหน้ามานะครับ แล้วก็กดตรง ถ้ามันถ้ามันเป็นจุดแบบเนี้ย จุดแบบเนี้ย ให้ทุกคนทำการเลื่อน เลื่อน เลื่อนไปเลย เลื่อนให้มันออกให้หมด แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง นะ มาตรงที่ตรงคีย์บอร์ดตรงเนี้ย แล้วก็กด Open ไป แล้วก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดอันสองไปเลย แค่นี้ครับ แล้วก็กด save ไป แค่นี้ครับทุกคน แล้วก็ทำการที่ตรงนี้ใหม่ แล้วก็ทำการเนี่ย เห็นจุดๆๆพวกจุดพวก มันเป็นตัวอักษรมันไม่เห็นตัวอักษรใช่ไหมถ้าทุกคนเลื่อนมันไม่ออกเนี่ย ตัวอักษรจะหาย ถ้าเลื่อนมาก็มี ถ้าเลื่อนออกก็หาย อ้าวเด้ง ไอเวน เข้าเกมใหม่แป๊บทุกคน ตัดไปต้องเข้าเกมใหม่ อ๋อโอเคนะครับ แม่งก็เข้าเกมใหม่ให้ผมแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับ แล้วก็มาตรงที่ Open อันนี้ใหม่นะ แล้วก็กดที่ขวาตรง เอฟ หนึ่ง นะครับ กดที่ขวาตรง เอฟ หนึ่ง ไป แล้วก็อัน เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นบิตไม่ต้องไปปรับมันนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้แหละ อันนี้ผมโดนลบละ กด save ไปก่อน มาตรง มาตรงที่ตรงด้านค่าตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เลือกแกน แกน x เป็นแล้วแต่นะครับ ใครจะปรับตามผมก่อนก็ได้นะ ผมปรับเป็น เอ่อ สองจุดเท่าไหร่วะ ผมปรับเป็น สองจุดสาม หรือเปล่า แกน y ผมปรับเป็น สอง สองจุด สองจุดสี่ อ่ะ สองจุดสี่ นะ ประมาณนี้ที่ผมเล่น ชิบหายกูตายเลย มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันทุกคน อาจจะเล่นไม่โหดก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย ยังตั้งค่าไม่เสร็จเลยแป๊บนึงเขาเก็บปืนยิงก่อน มันจะเป็นจุดนะครับเนี่ย มันจะดู frame rate ผมด้วยเนี่ย มันเป็นจุดๆนะครับ ถ้าเราทำให้มันเป็นสองร้อยสิบ frame rate แล้วก็ทุกคนมาตรงนี้นะ ยังบอกไม่เสร็จเลย ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นตรงนี้หนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นเลขสอง ตรงนี้เป็นเลขสาม แล้วผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นตัว Q เพราะผมผมถนัด ตรงนี้ก็เป็นตัว E อันนี้คือความถนัดของผมเองนะ แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูเลย ดู frame rate ไปตามๆกันนะครับ เดี๋ยว เอ้ยไม่เดี๋ยวหรอก ดูไปเลย โอ้ยังไม่ได้โหลดอะไรเลยเนี่ย ชุดก็ไม่มีเนี่ย เมื่อกี้เจอคนเจอคน ไปเลยไปเลย คลิปนี้นานแน่นอน ไม่น่าบอกเลยว่าสั้น ไปแบบรวดเร็วนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้ว นี่จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้ว
นี่เป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้ว
ดูนะครับ ดูดูดู เฮ้ยมันยิงกันอยู่ มันยิงกันอยู่ ดูว่ามันยิงแล้ววะ นี่หัวแตก ผมบอกแล้วเวอร์ชันใหม่มันลากหัวง่าย บอกตอนไหนวะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้โหลดอะไรเลยเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าเป็นจุดกลางจอแบบเนี้ยถ้าเป็นจุดกลางจอให้เลื่อนเลื่อนไปทางไหนก็ได้นะซ้ายหรือขวาแหละเลื่อนไปเรื่อยเลยให้มันหายอ่ะก็แค่นี้แหละ แค่นี้ผมไม่ฟาร์มของผมบอกเลย อยากตายอะครับอือ โอ้ตกน้ำแต่โดนยิงจังเลย มีคนแค่นี้เหรอวะ แย่ว่ะ เดี๋ยวข้างหน้ามันมาสอนทำให้ BlueStacks ลื่นขึ้นนะครับ ครั้งนี้แค่นี้กับคลิปคลิปนานละมันคือตัวอะไรวะตั้งค่าแบบ แล้วจะจะตั้งไหมอันนี้ผมตั้งเป็นตัวใดดีตัว V แล้ว อาจจะเห็นไฮไลท์ที่ผมดูค่อนข้างที่จะโหดนะจริงๆผมกากมากเลยนะทุกคน วิ่งใส่คนเดียวจังหวะนี้กดไป เนี่ยเนี่ยข้อเสียของสองร้อยสี่สิบเฟรมเดี๋ยวคือมันจะมีจุดๆเวลาเรากดเนี่ย มีมีคนมีคนยิงกันคนยิงกันลงก่อนลงก่อน เฮ้ยไม่ตายจะขึ้นโอ้โหแม่งตั้งไอวอร์ดด้วยไม่น่าแรงสูงเลย ไม่ใช่แรงไม่ได้สูงหรอก ไม่น่าเจอคนโหดเลยชนะมันเนี่ยไม่เอาที่หนึ่งครับอันนี้เน้นเล่นโชว์ใช่ จอไม่เต็มนะผมเล่นไม่ถนัดอุ้ยแม่งลงมาว่ะ ลงมาก็ตายไปลงมาก็ตายไป แค่นี้แหละอืออ่าทำการเอาของแบบรูทรูทรูทของแบบ ยิงหัวไปคนเอ้ย อ๋อหลอนเองครับนึกว่าได้ยินเสียงคนเมื่อกี้เฮ้ยมีมี ผมได้ยินนะผมได้ยินนั่นไงนั่นไงผมว่าละ นี่นี่หัวแตกไปอู้อู้อู้แม่งลิงไม่รอดเลยว่ะสู้ไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยผมสู้ไม่ได้นะมันไม่ได้เล่นบาเลียตนะตรงเนี้ย
Young Ting, you going crazy.
ลูกซองนะมันเป็นลูกซอง โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้แม่งโอ้โหเดี๋ยวก่อนอ่าแค่นี้นะครับก็มีอะไรมากนะครับอ่าก็แค่นี้แหละเขาปิดคลิปแบบ อย่าอย่าไปว่าเขานะถ้าเขาอัดตัว ทุกคนอัดตัวได้มีทุกคนมีสิทธิ์นะครับที่จะเล่นแบบของทุกคน อ่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะทำอะไรก็รอดูกันได้นะครับผมไปละครับบ๊ายบาย